ผม
สวัสดีครับ
วันนี้ก็
เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะตอนนี้ทีมงานนัด
กำแพงว่า สวยแล้วแบบนี้นะไหวอยู่
มารวมตัวด่วนนะครับ ผมก็
เห็นไหมเห็นเนาะเห็น
เห็นไหม
เอกกี้ซียูนะฮะ
เห็นกล้องไหม
เห็นเห็น
สวัสดีครับนะ
เห็นเห็น
นะ
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกช่อง
ครับผม
ครับผม
ด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีไปยังเอฟ
อืมครับผม
ซี ช่องพี่เอกด้วยนะครับผม
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมมีอะไรนี่
ก็ เห็นเห็นพวกเรามายืนกันตรงนี้เนี่ยก็
เออ
โอ้ยอย่าพิงนะเดี๋ยวมันมันยังไม่แห้งนะ
หลายคนอาจจะสงสัยเนาะ
ใช
ว่าพวกเรามาทำอะไรกัน
่
ครับ
อืม
นะครับก็จะมาแจ้งข่าวดีนะผมวันนี้มีข่าวดีอีกแล้วนะ
มันมองเห็นหรือเปล่า ฮะ
อื
ข่าวดี
เมื่อคืนนี้ก็มีนี่มีอีกโอ่
มใช
้
หลายคนอาจจะ
เอามาลุ้นกันเขาดีอะไรนะมาลุ้นกัน
หลายคนอาจจะดูคลิปเราเมื่อคืนนะครับ ว่าเรามีข่าวดีจากคุณแม่นะครับ
ใช่
ที่เพิ่นเมตตาพวกเราค่ากับข้าวมา
อ๋อ
สามพัน บาท
ครับโอ
โอ้ขอบคุณมากครั้บผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ ยังไม่พอนะผมเช้านี้
ฮะคนเดียวกันเหรอ
ใช่คุณแม่ติดต่อมาใหม่
โอ้
นะครับผมว่าเห็นพวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วรักสามัคคีกัน แกดูแล้วมีความสุขเนาะ
จ้ะ
ครับ
ท่านดูแล้วมีความสุขก็
ครับผม
สามัคคีกันทำงานขยันขันแข็งกัน
ใช
อือ่ฮึ
อืม
นะเห็นพวกเราทำงานด้วยกันแล้วแกอบอุ่นใจนะครับผม
โอ้โห
ครับ
ก็เลยอยากจะช่วยเหลือนะครับผม
คน คนลุกเลย
ใช่แล้วก็อยากส่งมอบกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงาน
อืม ใช่
อ๋อครับ
ครับผม
ประมาณนั้น
ผมขอบครบขอบคุณ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ โดยการมอบเงินมาทั้งหมด เจ็ดพัน บาทนะครับผม
ฮู
อุ้ย
นี่เยอะเลย
โอ้โห
เจ็ดพันบาท
ตาตั้งไอ้ที่ช็อกตาตั้ง
นี
โอ้โห
่
เงินเดือนสองเดือน
เจ็ดพันบาท
เลยนะยูทูบผมยังไม่ได้เท่านี้เลย
ใช่ไหม
สองเดือนได้ไหมเท่านี้
อ่า
สองเดือนผมเท่านี้
ก็จะ
เจ็ดพัน บาทนี้นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นอ่าสามส่วน
ครับ
<laughs>
นะครับผม
ครับสามส่วน
ส่วนที่หนึ่งจะเป็นค่าน้ำมันรถเนาะในการวิ่งมาทำงานของพวก
อืม โอ้นะครับผม
ใช
เรานี่แหละ
ค่รับ
หนึ่งพัน บาทนะครับ
ขอบคุณมาก
โอ้อ้าว
จะมอบพี่นายก่อน
คุณแม่
มาพี่นาย
เลย
ครับ
เลยครับผมขอบคุณ
ครับ
นี
ครับขอบคุณค่รับขอบคุณครับ
ก็ต้องต้องเฉลี่ยต้องเดินทางเนาะ
ใช่ ส่วนที่
ก็
ครับ
สองนะครับผม
ขอบโอ้คุณแม่มองเห็นทุกทางเนาะ
ส่วนที่สองจะเป็นค่าน้ำค่าไฟบ้านพี่นายนะครับ
ครับ
นานโอ
ผมหนึ่งพัน บาท
้
ใช่ใน
โอ้อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยนู่นนู่นนู่นของเขานู่นของ
โอ้ ครับครับ
ครับผมก็
ในส่วนนี้คุณแม่ก็ฝากมาขอบคุณ
เออ
ขอบคุณพี่นายกับพี่แดนนะคะ ที่ให้
โอ
ครับผม
ที่พัก้ที่อยู่อาศัยของน้องๆทุก
ย เดี๋ยว
ครับผม
อ่า
คนนะคะ
ครับ
ครับผม
ที่มาร่วมกันกินอะไรประมาณนี้เนาะ
ก็ยินดีเนาะยินดีเนาะ
ครับผมขอบคุณ
เพราะว่าส่วน
จะได้ก็ยินดี
ครับขอบคุณ
ค่าน้ำค่าไฟนี้คุณแม่ก็ฝากมาขอบคุณเนาะ
ครับผม
อ่า
ครับ
อ่าที่ครอบครัวของพี่นายนะครับให้ที่พักของพวกเรา
ครับ
ใช่แล้วก็
นะฮะ
ครับ
ต้อนรับพวกน้องๆเป็นอย่างดีเลย
ให้
ครับผม
ใช่คุณแม่ก็ฝากมาขอบคุณด้วยนะครับผม
ครับ
ครับผม
และก็ส่วนที่สามนะครับผม
อืม
จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเดียค่าอะไรดีน้องไอ้คุณแม่บอก
คุณแม่บอกว่าค่าเขาเรียกอะไรอะทำงานนี่แหละเขาเรียกอะไรอะ
น้ำ อืม
อืมค่าหายเหนื่อยเนาะ
น้ำใจน้ำใจ
อ่ากำลังใจ
จะเป็นกำลัง
ใจ
อ่าอาจจะ
ใจ
โอ้นะ
เป็น
อ๋อ
ครับผม
ค่าแรงแล้วก็แม่ครัวด้วย
อ่า อือฮึ
โอ
กำลังใจให้แม่ครัวแล้
โอ้นะครับผม
้
วก็พี่นาย
อ่าฮะ
คุณแม่
อ่า
ก็จะให้
ใจดีมากเนาะใจดีแล้วก็
ช่องละ หนึ่งพันบาทนะ
ใช
โอ้โห
ครับผม่ เอา
โอ้โห
เห็นไหมดีใจไหม
ครับผม
ดีใจเลย
อยากมอบคนแรกเลย
เอาเอาเนี่ยเลยครับ
พี่นาย
ครับผมครับ
เอาลูกหูขอบคุณครับโน่นโน่นยังยังยังโอ้ย
ยังยัง
คนที่สองก็เป็นพี่บ่าว
คิวคิว เอาเอาพี่บาวครับเอาพี่บาวครับโอ้
ครับผมครับ
คร
โหขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับขอบคุณคุณ
มากนะครับ
คนที่สามก็เป็นพี่
แม่ครับ
คุณแม่ชื่อ
ขอบคุณครับ
เอก
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
ครับขอบคุณแม่
คุณแม่
นะชื่ออะไร
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ประสงค์ออกนาม
โอ้สาธุครับผม
โอ้นี่ฮะ
คนที่สี่ก็เป็นโกโกไลท์
นะครับผม
ครับโอ้ขอบคุณครับ
คนที่ห้ากัปตันนะครับผม
ค่
ครับผม
นี่ชูหน่อ
ะ
โอ้
ยชูชูกล้องหน่อย
เอาชูชูชู
จูอัน
นี
เอาเด็ก
หนึ่งสอ่งสาม
ครับผมโอ้นะครับผมเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเนาะ
โอ้โห นะครับผม
เนี่ยผมก็เป็น
โอ้ดีใจมาก
อ่ากำลัง
โอ้
เลย
ใจ
โห
ครับผม
เนาะที่
ครับครับ
คือก็
คุณแม่มาให้พวกเรานะผมก็เห็นพวกเราอยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย
รักกัน
ครับ
ครับ
คุณแม่ก็เลยชอบนะชอบที่เห็นพวกเราสามัคคีกันช่วยเหลือกันนะ
อืม ครับ
คุณแม่ก็จะคอยสนับสนุนเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะขอบคุณเนาะคุณแม่
ครับผม
ครับผม
อ่ะงั้นกัปตันเป็นตัวแทนเลยก็ได้อ่ะ
อ๋อโอเค
ฮะเหรอ
เป็นตัวแทนเลย
เออกัปตัน
โอ
ผมพูด
เป็นตัวกลางแล้วก็
เคครับผม
ไม่เป็น โอ้ดีใจกับพี่บ่าวด้วยมีเงินกินขนมแล้ว
ขอบคุณคุณแม่เลย
ใช่ไหมอื
<laughs>
มเนี่ยเพราะว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยพวกเรากว่าจะได้
อืม
ครับผม
มาก็ต้องบอกว่า
ครับผม
ไม่ง่ายนะ
ครับผมจริงๆครับผมสุดยอดจริง
บางคนแต่ละเดือนเนี่ยโอ้โห
ผมสองเดือนครับยังได้
วุดวิด
ครับ
วุดวิดนะครับผม
เท่านี้เลย
ใช่ครับ
สองเดือนยังไม่ได้ได้ไม่เท่านี้เลย
นะ
ครับผม
ใช่
ครับ
ใจพูดไม่ต้องอายใครแล้ว
ซึ่งได้มาคนละหนึ่งพันบาทเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับผม
นะครับผม
ครับ
พอได้เป็นค่าใช้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าอะไรต่างๆเนาะก็
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับผม
ครับผม
ครับผม
คุณแม่นะฮะที่เมตตาพวกเรานะครับ
คุณมากๆเลย
ครับผม
อ่ามอบเงินจำนวนหนึ่งมาให้พวกเราได้
อืม ครับ
ครับ
ใช้จ่ายเนาะ
ครับผมเป็นกำลังใจเนาะ
นะครับแล้วก็ ใช่หลายๆอย่างคุณแม่ก็จะมอบค่ากับข้าวด้วยเมื่อวานนะครับวันนี้
ครับ
อืม
เอา
ก็มีค่าน้ำมันค่าไฟต่างๆนะก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็ง
ครับผม
ครับผม
แรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะมีอยู่แล้วก็ขอให้มียิ่งๆขึ้นไปนะครับ
ครับ
ครับ
ผม
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะสาธุ
สาธุนะครับผม
สาธุสาธุครับผม
อ่ะ
โอ้นะครับ
อ่ะ
โอ้อ่ะ
ดีใจมากดีใจ
อันนี้มีข่าวดีเนาะเราเนาะ
อ่ะ
โอ
ข่าวดีแบบ
ใช่
ดี้ใจจนสั่น
ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะ
มันหายเหนื่อยเลยนะตอนนี้
เออ
โอ้โหสุด
ใช่ไหม
รู้สึกว่าหายเหนื่อย
ยอดเลย
เออ
ผมอยากจะไปลุยงาน
โล่งโล่งเลย
ไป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 
ต่อเลย
อืม
ใจเย็นเดี๋ยวจบคลิปก่อน
ต้องบอกว่า
ไปเก๊ก่อน
เออ
ใช่ต้องบอ
ครับ
สุดยอด
กว่าทุกคนหายเหนื่อยเลย
ผมก็
ครับครับ
ครับ
นะครับผม
ใช่
เราก็จะตามตามตามประสงค์ของคุณแม่เนาะก็
ครับผม
ครับ
จะสามัคคีกันจะช่วยกันทำงาน
ใช่ครับ
ใช
ครับผม
โดยเฉพาะบ้านเจนางจะให้เสร็จไวๆนี่นะครับ
่
เอฟ ซี นะ
อือฮึ
ครับ
ครับ
ก็มีเซอร์ไพรส์ทุกเย็นมีเซอร์ไพรส์คุณยานางอีกเดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวดี
ครับผม
เอาเยอะ
ตอนเย็นนะมีนะ
มีอีกแล้วเหรอ
มีนะป่ะ
ฮะมีเหรอมีหรือเปล่า
มี มี
<laughs>
ไม่
เย็นนี้เหรอ
ไม่ได้เตรียมกันนิดหน่อย
ยายยายนางยังไม่รู้ไงตัวนั้นไงตัวนั้น
อ๋อ
อ๋อ
ตัวไงตัวเออไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องเก่าอะไรแต่คือยายนางยังไม่รู้ไง
ตัวตัวที่ข้างหลังนี่ อ่า ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
อ๋
เอ
นะ
อ
อถ้าตกใจได้ผมตกใจ
เป็นข่าวดีของพวกเรา
งงอยู่ไม่
อ่ะ
เขามีกำลังใจขึ้นมาเลย
ได้เตรียมอะไรกันมาเลย
ครับผมโอ้
ใช
อ่านะครับผม
แรง่เลย
แล้วก็ผมก็จะแจ้งไว้เลยนะครับว่า
ขอบคุณอีกครั้งนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมอาจจะต้องลาลาก่อนเนาะ
ครับผม
ลา
ฮะ
อ๋อ
พี่ก่อน
ฮะ
ไปไหน
ใช่ก็เดี๋ยวอาจจะมีภารกิจต้อง
ยังยังยัง
ยัง
เออ
ยังยังยัง
ยังใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต้องไปภาคใต้นะผม
โอ
อ๋
้
พอดีพ่อตาจะเอารถสิบล้อไป
อ
อ
ทำงานที่ภูเก็ตืก็เลยอาจจะต้อง
ม
อืม
ขับ
อืม
ใช่กลับไปส่งนะฮะ
อ๋อครับผมครับครับครับ
เอารถไปส่งกับ
อืม
ครับอ๋อ
พ่อตาก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะกลับมาประมาณสี่ห้าวันนี่แหละ
อือฮึอือฮึ
ก็เลยแจ้ง เอฟ ซี เลยแล้วกันเนาะ
ครับผม
นะครับอ่ะ
เราก็ต้องทำธุระส่วนตัวเราก่อนเนาะ
ไปได้สิ
ด้วยได้ไหม
อ่า
ไปด้วยได้ไหมอะไรอะไรใครใครใคร
กี่นาทีแล้วแม่
โอเค
อ่ายังไงต่อไหม
งั้น
ก็โอเคเนาะเออ
อ่ะ
ก็
จะขอบคุณอะไรคุณแม่อีกไหม
อืม
กัปตันจะเดินทางเหรอ
ใช
ครับผม
อ่า
อ๋อจะเดินทางวันนี้เหรอ
่ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้ผมก็จะกลับบ้านเลยไปเตรียมตัว
พรุ่งนี้
อ๋อ
อ๋อจะเดินทางไปภาคใต้
เตรียมอะไรให้ลูกด้วย ใช่
พอดีว่าพ่อตามีมีมีงานที่ภาคใต้
ธุระธุระ
ใช
ก็เลยต้อง
อืม
ค่รับ
ขับรถ ไปส่ง
ครับ
ครับผมเอาสิบล้อไปส่ง
ครับหกล้อนะไปให้
เอาสิบล้อไปส่งครับ
อืม
สิบล้อ
งั้นพวก
ก็เลยอาจจะต้องขับตามหลังเพราะว่าเผื่อรถเสียรถอะไรกลางทางอะนะจะได้
อ๋อ เดี๋ยวพวกเราก็ ขออวยพรให้เดินทาง
ขอลุยต่อเนาะ
ครับผม
ปลอดภัยนะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับเนาะ
อ่าไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวส่วนทางนี้พวกเราจัดการกันเองนะครับนะ
มาเนาะ ครับผม
ครับผมครับรอ
ไม่ต้องห่วงอ่า
พี่เอกกอดหน่อย
รอ
อ่า
อ่ะยาอืม
ฮะ
โอ้พี่บ่าวร้องไห้เลย
เอาพี่บ่าวก่อน
ยา
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วตรงนี้ไม่ใช่แล้ว
โอ้ยยา
ใช่แล้วมันจะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อืมนะครับผม
ชิงทรัพย์แล้วนะ
มันมันรักอะไรมือจะไปล้วงกระเป๋านี่เออไม่ได้แล้ว
เออ เออ รักรักเรียกคน
ก็จะ
ไม่ใช่แล้ว
โอเคแล้วผมก็
ไปไม่นานครับผมรีบไป
ครับผม
ครับ
ก็รีบกลับ
รีบไปก็รีบกลับว่า
ผมก็ เดินทางปลอดภัย
เสร็จธุระก็รีบมา
อืม
นะครับผม
อ่า
ครับ
ครับผม
อืม
ส่วนเราก็จะลุยบ้านยายนางต่อนะครับสีนะ
อืม
ใช่
ครับ
ครับ
ใช่ลุยรอเลย
ครับ
ตอนตอนเนี้ยกำลังใจมาเต็มแล้ว
ครับผม
โอ้
ใช่
พร้อมลุย
พร้อมลุยมากเลย
ครับผม
ยอพรุ่งนี้มาแต่ตีห้านู่นเหรอมั้ง
โอ้แต่แล้วไกลยุคไหน
อื
อ้าว
ด้วย
ม นะก็
ไม่ใช่เหรอ
เนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมข่าวดีมากๆเลยสำหรับพวกเราวันนี้
อ่า สนุกสนานนะ เอฟซีครับผม ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่นะ
ใช่
ใหญ่
ครับครับ
เดี๋ยว
มากนะครับ
พวกเราเนี่ยกว่า
ผมใหญ่ไหม
เดี๋ยวส่วนนี้
จะได้มาจำนวนนี้เนี่ยโอ้โห
จะจะไปซื้อหม้อหุงข้าวด้วย
ไม่ง่ายเลย
โอ
อ
จะไป้ซื้อหม้อหุงข้าวเอาไว้
ืม
พี่นายก็จะ
อ่า
ครับ
เจียดเงินส่วนนี้ไปซื้อหม้อหุงข้าวด้วย
ครับผม
อืม
นะครับเพราะว่าเหมือนที่เราทราบว่าหม้อหุงข้าวเราเสียอยู่ตอนนี้
ใช่ หม้อข้าวเราพัง
อืม
อืม
เอาเสียแล้วเหรอ
พอได้หุงมากินกันหน้างานนะครับ
อ๋อ ก่อน
อืม
หุงมากิน
ก่อนกลับ
อืมอืม
กันหน้างาน
ใช้ไม่ได้อยู่เนาะ
ครับ
ใช่
ครับ
โอเค
อ่ะ
โอเคนะผมก็เราก็จะลุย
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
งานต่อเนาะ
อืม
ครับ
ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับขอบคุณ
นะครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดเอฟซีครับผมขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่เอกตัวนี้ ตัวนี้ของพี่นาย
อ่ะเอฟซีก็
นี่นะครับผมก็ นี่ครับ นี่เป็นสนามบ้านที่เราฉาบเสร็จแล้วนะก็ว่า
เป็นข่าว
background ที่
ก็
เซอร์ไพรส์
เนาะ
นะครับ
อ่าสวยงามมากนะ
ไม่น่าเชื่อคนทำจะสวย
เซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์นะครับ
มากแม่
เอฟ ซี ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่
นะคะเนาะ
อ่าแล้วก็
ประสงค์จะออกนาม
มากเลยนะคะพวก
ใช่นะครับ
นะครับเมตตาพวกเราเนาะ
เราก็มีกำลังใจขึ้นมาโอ้โห
ใช่
ขอบคุณมากเลยขอให้ท่าน
ร้อยเท่าเลย
ล้นเลยตอนนี้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะ
ใช่ล้นเลยนะคะแล้วก็
นะครับ ก็ตกใจอ่ะ
พวกเรา
ดีใจเนาะดีใจ
ตกใจก็ไม่คิดว่าจะ
จะตอบแทนท่าน
ที่ว่า
นี่เหมือนน้ำ
ด้วยการ
เหมือนกับตันน้ำตาจะซึม
ทำภารกิจ
ครับผมนิดหน่อยครับซึม
แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆเลย
ได้หน้าปกแล้วก้าวเอ้ยได้ครับหน้าปกแล้ว
ให้คุณแม่ได้กลับไปก็
ครับผมนะ ท่าน
โอเครอครับสวัสดีครับ
ขอให้เย็นเป็นสุขนะคะ
อ่านะฮะ ส่วนนี้ก็คืองานนะครับที่เราจะทำลุยต่อไป
เราเอาหน้าปกผมไปแล้ว
ครับ
นะครับ เอฟ ซี เอกกี้
แต่โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
ซียูและทีมงานก็ ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซีเอฟ
บ๊ายบาย
ซี ทีมงานพวกเราก็นี่ฮะมีความสุขกันเลยนะครับวันนี้
โอ้ข่าวดีมาก
ขอบคุณมากๆครับคุณแม่ครับผมสวัสดีครับ
ก็ขอบคุณเนาะ โดย